ขอครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนครับ อยู่กับช่องธนาธิป ฟาร์มเด้อมื้อนี้ พามาชมงัวเด้อพี่น้อง ชมงัวกินหญ้า พาพี่พาน้องมาชมงัวมื้อนี้ บรรยากาศทุ่งนา ครึ้มมืดมืดฝนเด้อครึ้มฝนเด้อ อย่าอย่าครึ้มฝนมื้อนี้พี่น้อง พามาชมแม่ใหญ่แม่พารวย ซื้อเพิ่นก็ได้ กินหญ้าดีๆ เอาสิพาไปเบิ่งตัวใหม่ได้อบัดนี้ เอา พามาเบิ่งพ่อพันธุ์มื้อนี้พี่น้อง พามาชมพ่อพันธุ์ พ่อพันธุ์งัวซอกตัวนี่ งัวเทิกใหญ่ซอกตัว พี่น้องเอ้ย พามาชมงัวเทิกใหญ่ซอกตัวมื้อนี้ เอา มีเฮิกแดงกับเฮิกดำ สีมุมมะตาลตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นเฮิกแดงเด้อพี่น้อง ตัวนี้งัวเฮิกเฮิกแดงใหญ่ตัวนี้ ตัวนี้นอกๆใหญ่ๆหญ้าดีๆนะ เฮ้ย งัวเทิกใหญ่ตัวนี้ ในวัยอายุสองปี โอ้หนาๆแดงๆเหี้ย งัวเทิกแดงพี่น้องตัวนี้ อายุเพิ่นสองปีเด้อพี่น้องเด้อ หนาๆดินแดงตันๆครับ บรรยากาศทุ่งนาครับมื้อนี้ บรรยากาศทุ่งนาเหมือนเดิม มื้อนี้เนาะ พาพี่พาน้องมาชมงัวเด้อ เอาไปพ่อพันธุ์ตัว ปักเทิกใหญ่เดี๋ยวนี้ ซื้อบ่มุมตัวนี้ งัวเทิกใหญ่คือกันตัวนี้พี่น้อง โอ้บ่เห็นกล้องว่ะงัวตื่นกล้องเด้อพี่น้อง พาพี่พาน้องมาชมบรรยากาศทุ่งนา บรรยากาศทุ่งนาครับมื้อนี้ งัวเทิกเด้อเพื่อสนใจติดต่อมาได้เด้อ เป็นงัวสวยฮอตเราต้องการปล่อยอยู่ สูงร้อยสี่สิบห้า สูงร้อยสี่สิบห้าบวกเด้อพี่น้อง นอนๆตัน ครับมาพาเบิ่งงัวเด้อค่ะพี่พาน้องมาชมงัวเด้อ บรรยากาศทุ่งนา ชมงัวกินหญ้าครับพี่น้อง อ๋อ ตัวแม่งัวแดงตัวนี้ ผลงานของตัวแดงเด้อลูกตัวนี้ ผลงานเทิกแดงหั่นแหละตัวนี้ก็ได้แดงๆหมดคือพ่อมันหั่นแหละ นี่มาเทิกต้นตัวนี้มาเทิกข้าว ตัวนั้นก็ตัวเทิกตัว ตัวเทิกหลายของเรา อ๋อเบิ่งงัวน้อง งัวคอเลย พาพี่พาน้องมาชมงัวเด้อมื้อนี้ งัวกินหญ้าครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อครับพี่น้อง อืม กินหญ้าดีทั้งนั้นแต่ละตัว บรรยากาศครึ้มฝนเอาพี่น้องเอาขนาดเอาฝนเด้อมื้อนี้ อยู่ที่นี่เด้อพิกัดเด้อ ตำบลบ้านค้ออำเภอโพนสวรรค์จังหวัดนครพนม อยู่แถวนี้แห้งแล้ง หญ้าก็บ่ค่อยได้กินดอก มีอยู่ก็บ่หลายครับพี่น้องหญ้า พอได้อยู่ได้กินอยู่ดอก ผมว่าก็ดี พาพี่พาน้องมาชมงัวมื้อนี้เอา บรรยากาศเลี้ยงงัวครับพี่น้อง เป็นวัวไทยผสมบราห์มัน ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมเด้อ หนึ่งพันผู้ติดตามเป้าหมายปีนี้พี่น้องบ่รู้สิทำได้หรือบ่ได้ แต่ตอนนี้ก็ร้อยคนแล้วเพิ่งหัดทำได้สามอาทิตย์พี่น้อง อ๋อกินหญ้าดีขนาดบ่นี่ เอาสิพาไปเบิ่งงัวเทิกใหญ่แล้วปิดคลิปกันพี่น้อง เอามาเบิ่งงัวเทิกบ่นี่ ใหญ่ๆตัวนี้ก็ได้ มันน่ะตัน พอคุมฝูงเด้อมีสองตัวอยู่นี่ เพิ่น เพิ่นยังบ่ปล่อยออกจากตัวพี่น้อง รีวิวรีวิว งัวซวยฮอดบ้านคู่ขี่เด้อนี่ นั่นน่ะเพิ่นเฮ็ดงัวเด้อเพิ่นเฮ็ดเพิ่นติดเซิง พามาเบิ่งพี่ใหญ่ตัวนี้ สูงร้อยห้าสิบห้าบวก พี่ใหญ่ตลอดกาลคุมฝูงตัวนี้ แม่รักแม่คอกเพิ่นเลยตัวนี้ก็เลย เพิ่นเลี้ยงลูกหาลูกเพิ่นตัวแดงๆน้อยๆนี่น่ะ หนังนั่นนะครับพี่น้องมึงไข่ดำ เสมอกันทั้งสอง พ่อพันธุ์แดงๆช้ำๆตัวนี้ คือว่าใช้ได้พี่น้องตัวนี้ พ่อพันธุ์งามตัวนี้สีแดงเด้อ แดงๆตัวนี้ คือว่าบุขี้ร้ายพี่น้องตัวนี้ แดงๆเชื่องๆ ไม่ดุไม่ดันนะครับจับได้ใบได้ตัวนี้เด้อ บรรยากาศทุ่งนาฝากพี่ฝากน้องมือเหนียว เอาขอปิดคลิปเพียงแค่นี้เด้อพี่น้องเนาะ ผู้ใดเข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมไปเด้อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครับ เอา มื้อนี้ก็ขอลาพี่น้องไปเพียงแค่นี้เด้อ